สวัสดีครับวันนี้นะครับจากร้านเครื่องมือช่างครับวันนี้เรามีสินค้ามาลดราคานะครับถูกสุดๆกันเลยนะครับจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้ากันเลยนะครับในราคา 1,090 บาทนะครับราคานี้ฟรีค่าขนส่งนะครับส่งถึงหน้าบ้าน ชุดนี้นะครับเป็นเลื่อยวงเดือนขนาดใบตัด 7 นิ้วนะครับเป็นรุ่นงานหนักรุ่นคอยทองแดงแท้ 100% นะครับ ชุดโครงนะครับชุดโครงจะเป็นมีเนียมแท้นะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับทนแรงกระแทกสูงนะครับ มาดูสเปคของตัวเครื่องนะครับ สเปคของตัวเครื่องนะครับ จะเป็นยี่ห้อของ RSK นะครับ 1420 วัตต์เลยนะครับแรงสุดๆครับ 5,000 รอบต่อนาทีนะครับ แรงมากครับตัวนี้มาฟังเสียงนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นใบตัดนะครับเราแถมให้1ใบ พร้อมใช้งานกันนะครับตัวนี้เสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับใช้งานได้เลยนะครับ ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับกดเข้าไป ตรงนี้จะเป็นล็อกนะครับจะล็อกได้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะหยุดทำงานนะครับ ฟังเสียงนะครับ ตัดงานหนักๆได้สบายๆกันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับมีที่ปรับองศาด้วยนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับปรับองศา นี่นะครับ นี่นะครับปรับองศาได้นะครับตัดองศาได้ นี่นะครับ ดูข้างหน้านะครับสวยงามนะครับเป็นมีเนียมแท้นะครับชุดโครงเป็นมีเนียมแท้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมีเนียมนะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรใต้คลิปใต้โพสต์ได้เลยนะครับราคาอยู่ที่ 1,090 บาทพร้อมส่งนะครับ สนใจทักแชทได้เลยนะครับเดี๋ยวมีพนักงานตอบกลับนะครับขอบคุณครับ